ประกาศ แอร์ ae gamer นะ วันนี้ อ่า เราจะมาสอนวิธีการอัพคลิปลง YouTube นะ เพื่อนผมไม่รู้ทำยังไงนะ ก็เลยให้ผมไอ้นี่มาให้นะ นะ ให้เรามาเปิดใน YouTube นะ ต้องโหลดที่อัดวิดีโอมาด้วยนะ อย่างโมเมแซนเนี่ยที่ผมใช้นะ และให้มาตรงนี้ฮะ นะ เข้าไปในวิดีโอของฉันนะ นี่คือคลิปที่ผมอัดทั้งหมดนะ นะ ให้มาตรงนี้นะ สีแดงเนี่ย เข้ามาตรงเอกสาร ไม่นานมานี้นะ งั้นผมจะเอาคลิปนี้ลงแล้วกันนะ โอ้ย เอาคลิปนี้แล้วกันนะ
เอาอาบน้ำเสร็จก็เช็ด
นะ ให้เราตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อคลิปนะ ผมจะตั้งชื่อว่า M I N C A R เอ้ย มาครับเขียนไงวะ ภาษาไทยแล้วกันนะ ลืมนะ Minecraft ตอน เน นี่อะไรวะ เนเธอร์ อาจจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะ ไม่รู้พิมพ์ถูกหรือเปล่านะ เนเธอร์ นะ ต่อเด็กมาจากไหน เนเธอร์ นะ นะ ให้อัพโหลดเลยนะ นะ มันก็จะเริ่มอัพโหลดแล้วนะ กำลังรอนะ อ่ะ ผมจะไม่อัด ผมจะไม่ไอ้นี่แล้วกันนะ เพราะเรื่องการอัพโหลดนะ ใช่ อ่ะ อันนี้ผมโหลดนี่อยู่ เรื่องวันนั้นเลย ใช่ นะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ